ไปอยู่นนมาก็
อันนี้บ้านไม้สักเนาะ บ้านไม้สักที่สะสมซื้อไม้มาเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้คือพื้นข้างบน พื้นชั้นบนใช่ไหมพ่อข้างบนอ่ะ
ข้างบนชั้นบน
อันนี้คือพื้นชั้นล่าง นี่ก็ไม้สักเหมือนกัน
สักครับ
ขึ้นไปดูชั้นบนนี่นะ
กี่ปีแล้วพ่อเนี่ยไม้สักอย่างเงี้ย
แล้วพี่คนลูกคนละ
ไม้สัก
ยกจริงๆ 2516
2516
ครับยกโครง
ยกโครงขึ้น
ครับ กว่าจะได้ขึ้นอยู่ 2518 ขึ้นอยู่
อ๋อ ครับ
ก็หมายถึงเสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์แล้ว 18
ครับ ครับ ขึ้นอยู่
โอ้นี่ทั้งไม้สักทั้งหลังเลยเนี่ยพ่อ
ครับข้างหลังเลย
ทั้งพื้นเนี่ย
ครับ
กี่ยกนะพื้นอ่ะ
หลายยกเนาะ ทีนี้ห้าบนห้า
อ๋อ
ข้างหลังอีก
ครับ
สองยกกว่าก็ห้าห้าสิบสิบกว่าสิบกว่ายก
10 กว่ายกยุคนั้นนี่ยกละราคาเท่าไหร่
250ครับ
250ถ้าปัจจุบันนะ
กี่หมื่นแล้วไม่รู้ หลายตังค์
30,000นะ โอ้
หมื่น
ยกจากแต่250นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี่มัน30,000ไปแล้วเนาะ
ครับ แล้วไม่สักลายอย่างนี้จะไม่มีคนมีหรอกเนี่ยสักลายอ่ะเขาเรียกสักลายเนี่ย
อ้าวนี่มันหายากนะ สักลายเสือป่ะ
นะ ครับ
สักลายเสือ
ครับ
ใช่ไหม แล้วจะเห็นว่ามัน
ส่วนมากคนจะมีสักขี้ควายกันเยอะ
ครับแล้วลายดูลายเขาเนี่ย ลายตรงๆนะ
ครับ
จะเห็นเนี่ยอันนี้พ่อไม่ได้ทาชะแลกไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่ครับ
อันนี้ดิบๆเลย
ดิบ
งานดิบแต่มันผ่านมาหลายปีมากแต่ปี2516
อะไร อาศัยถูมันก็ออกมา
โอ้ยนี่มันตั้ง40
อยู่แล้วก็ถูมั่งเช็ดมั่ง
จะ50 ปีแล้วเนี่ย
ปกติ
โอ้ลื่นเลยอ่ะ โอ้แล้วก็พ่อบอกว่าไม้สักแก่นี่จะไม่เป็น
ปลวกไม่กิน
ปลวกไม่กิน
ครับ
โอ้
ถ้าฝังดินก็ถ้าเราไปขุดมามันก็จะมี
นิดหน่อย
ไม่ มันจะไม่ผุไม่อะไรแล้วจะมีเหมือนน้ำยาเลี้ยงหล่อเลี้ยงจะเป็นสดชื่นอ่ะเป็นเหมือนน้ำยาเคลือบอยู่
อ๋อ ครับ แต่ถ้าไม่แก่จัดนี่ไม้สักก็
ฝังดิน กินผุเร็ว
โดนกินเหมือนกัน อืม ครับ ข้างบนที่เป็นรอดแล้วพ่อนะรอดอะรอด
นี่ตรงนี้ลอดตรงนี้
ตรงนะคืออะไรตรง
ตรงก็ตัวนี้ นี่ตรง
มันคือไม้อะไร
ไม่สัก
ไม้สักเหมือนกัน
ลอดตัวนั้นก็สัก
อ๋อ
นะข้อสองแล้วเอาง่ายๆเขาเรียกข้อสองเนี่ยข้อสอง
คอสอง คอสอง
สักนั่นเลย
สัก
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ สัก
ตรงก็สัก
พื้นสัก
โอ้โห อาจจะได้เห็นพิสูจน์ว่าไม้สักเนี่ยที่แก่จัดเนาะ
ปลวกไม่กิน
ปลวกไม่กินและอยู่ได้นาน
อยู่ใต้ดินเอาขึ้นมามันยังชุ่ม
ปลวกมอดไม่กิน อืม
เหมือนกับไม้เราทาน้ำมันเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าแก่นะ
ครับ และทีนี้แก่เนี่ยเขาดูยังไงไม้สักมันจะ
ใช่อยู่เป็นอายุแล้วเนาะ
ต้องนับจำนวนปีใช่ปะ
เอาแก่นมันดีกว่า ถ้าแก่นไม่มีกระพี้ก็ใช้ได้
อ๋อแก่นไม่มีกระพี้ต้องแก่นล้วน
ครับ ถ้าขนาดนั้นแก่นจะโตแล้วนะ
ๆอืม
ที่ผมชี้ให้คุณดูไปดูไหม ไปดูทาง
อ๋อต้นที่ข้างหลังตรงที่บอกว่า
นี่ตรงเนี้ยที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ไหนต่อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็ข้างหลังต่อไปนั่นก็คือลูกของเขาลูกไม้สักมันขึ้นเองปล่อยผมปล่อย
โอ้โห ครับ เอาแล้วพื้นข้างบนทำไมหน้ามันไม่กว้างมากนัก
หน้า10ผมมาซอยตอนนั้นเขานิยมเขาลิ้น
เข้าลิ้นอ๋อทำลิ้น
ทำลิ้น
ให้มันสนิท
ตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ
ตัวผู้ตัวเมียเวลาอัดก็อัดเข้าตัวผู้เข้าตัวเมีย
ครับ อืม
เขานิยมอย่างนั้นก็ตามสมัยนิยมเขา
อ๋อ
ก็เลยไม่หน้า10อย่างเงี้ยนี่หน้า10นะมาเสร็จแล้วก็เหลือหน้า9
อืม ครับ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงวันนี้ไม้ขนาดหน้า เขาจะนิยมแบบหน้ากว้างหรือหน้าแคบยังไง
ถ้านิยมถ้าคนอนุรักษ์ก็ไม้หน้ากว้างแล้วครับ
หน้ากว้างเนาะ
ครับแต่ถ้าสมัยใหม่จริงๆนี่ เขาจะนิยมแบบไม่หน้าไม่เพราะไม้มันไม่มี
อืม
ไม้หน้าใหญ่ไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่าหน้า4 หน้า5หน้า 6 เต็มที่แล้ว
ใช่มันไม่มีแล้ว ก็เก่งแล้ว เก่งแล้ว
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างที่คุณไปดูมาเมื่อกี้ก็คือหน้า5หน้า 6หน้า 4 ประมาณนี้ไม้นะ
อ๋อครับ ครับ อืม นั้น
ที่ผมปลูกไว้
ใครมีบ้านไม้ขนาดหน้าเก้าแบบพ่อนี่มันหาแทบไม่ได้แล้วนะที่เป็นไม้สักด้วยนะ คือยุคนี้หน้าไม้ขนาดนี้ของใหม่เนี่ยมันมาโตไม่ทันหรอก <laughs> อ๋ออันนี้ข้างบนนี่คือจริงๆหน้า10แต่พ่อมาซอย
หน้า10 มาผ่าครึ่ง
ครับ
แล้วก็มา ไม้ที่จะเข้าลิ้นจะต้องใส่แนวตรงใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
ไม่ได้ฉากแล้วก็เข้าลิ้นถึงจะอัด
ครับ
เวลาอัดเข้ามันถึงสนิทอย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นก็ไม่สนิท
แล้วยังไงพ่อมีไอเดียยังไงถึงได้เก็บเงินซื้อไม้ทีละยกทีละยกมาสร้างบ้านทำไมนะ
อย่างนี้ผมอยู่ประจินนั้น
อ่า
มันก็ทุ่งเนาะ
ครับ ทุ่ง
อยู่ประจินอยู่อำเภอประจันตคาม
อ่า
จังหวัดปราจีนบุรี
ฮะ
มันเป็นทุ่ง
ครับ
บ้านที่อยู่ก็คือ มีนาดำนาหวาน
อ่า อ่า
นาหวานก็คือน้ำท่วมตลอดแหละเหมือนที่แถวสุโขทัยอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
นะ ตอนนี้ ที่อยู่โน้นมันก็ไม่ค่อยมีไม้แล้วครับมีก็มีไม้ไผ่ที่ปลูกขึ้นมาอะไรประมาณนั้น
อืม
ตอนนี้ ตอนหลังมาผมที่มาทำงานที่เล่าให้ฟังว่า 2509 มั้งผมมาทำงานที่คลองขุง
อืม ครับ
แล้วก็510อีกช่วงนั้นมัน น้ำมาท่วมโรงงานบ่อย
อืม
ระหว่างหน้าน้ำตั้งแต่ สิงหากันยาตุลาแบบมันน้ำท่วม
ครับ ครับ
ตอนนี้ทางบริษัทเขามีนโยบายที่จะส่งช่างออกมา มาทำในชนบท
อืม
บ้านนี้ก็คือบ้านชนบท
อืม
แล้วไม้สักเยอะ
อ๋อ
แล้วก็จะมาอาศัยวัตถุดิบแถวนี้เป็นไม้สักแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งเข้าบริษัท
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ ครับ พ่อก็เลยอยู่ในวงการก็เลยรู้วิธีการรู้อะไรต่างๆเนาะ
ก็พอรู้
แล้วก็สะสมพวกนี้ไว้
สะสม
เดี๋ยวพ่อพาไปดูข้างในได้ไหม
ได้ครับ
โอ้นี่ไม้สักดิบๆไม่เป็นไรครับดูไม้ดูไม้ โอ้โหเนี่ยฮะบ้านไม้สักทั้งหลังเลย โอ้นะฮะ จริงๆงานดิบก็ดีนะพ่อเนาะ งานดิบอะไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไปทาสีอะไรมาก
นี่หน้าแปะ
ครับ เออ
นี่เสาไม้เต็ง
เสาเนี่ยพ่อใช้ไม้เต็ง กี่ต้นหรือทั้งหมดเลยทุกต้น
ทั้งหมด 20
20ต้นเป็นไม้เต็ง
ครับ
ไม้เต็งก็เป็นไม้ที่ทนแล้งไม้แข็ง
ครับ
นะบวกไม่กินเหมือนกันเนี่ย
ครับ
นี่ก็กว้างประมาณหน้า8นะพ่อ
หน้า7ครับ
หน้า7เสาหน้า7สูง
นี่สูงทั้งลงดินด้วยมันก็8 ศอก9 ศอก
9 ศอก
9 ศอกนี่ก็8 ศอกก็8 16เนาะ16 เมตร
ประมาณ16 เมตร
16ก็ประมาณ18 เมตร
ซึ่งยุคนี้หาไม่ได้แล้ว
ครับ
หาไม่ได้แล้วไม้เต็งที่ขนาดนี้และยาว
นี่ ช่วงที่ซื้อเขาต้นหนึ่ง80 บาท
80 บาทปาดโทอย่างก็ได้ฟรี
ต้นนี้ซื้อเขาต้นละ 120เนี่ยเสาสองชั้นที่เป็นทำสองชั้นนี่ต้นละ 120เนี่ย120ซื้อเขาไม่เต็งเลย
อ๋อ อ๋อครับ แล้วว่ายุคนั้นเนี่ยไกลมีจะพอมีบ้านไม้ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสแหละเนาะเพอไม้มันยังเยอะ
ถ้าคนสนใจ ก็ได้เลยแหละวางกันเถอะ
อืม แต่ยุคนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
แต่พ่อไม่เคยเจอปัญหาเรื่องปลวกเลย แล้ว
มีขึ้นนะแต่ว่ามันก็ไม่ทำลายผุพังอะไรมันก็เลียขึ้นมาเราเห็นแล้วก็
มีขึ้นแล้วมัน
ทำความสะอาดมาแล้วมันก็หายไป
อ๋อ แต่ไม่
ถ้าฝนตกโชกมันชุ่มมันอะไรความชุ่มขึ้นมามันก็อาศัยพวกนี้มันอาศัยความเปียกชื้นนะ
อืม ความชื้นแต่มันไม่ทะลวงเนื้อไม้อะไรแค่
ไม่ ครับ
เล็มเล็มและเปลือกเปลือกไว้บ้างเนาะ เนี่ย โอ้แล้วไม้สักขนาดกว้างนี้ยาวอะไรพ่อกี่ศอก
นี่ต่อครับ ต่อ
อ๋อนี่ต่อ
นี่ไม้เป็ดศอกบ้านนี้ไม่วันนี้4
อืม
วา
4 วา
4 วา 4 วาก็
อ๋อ
8 ศอก8 ศอก16 16 32 32 เมตร
ครับ ถ้าแยกชิ้นไม้ ราคาณปัจจุบันนี้ผมว่าไม้พ่อราคาน่าจะ หลายแสน เนาะ
ไม่รู้ ตอน
เทียบราคาณปัจจุบันเนี่ย
เนี่ยเอา ผมจะเปรียบเทียบให้คุณฟัง
อ่า
บ้านตรงข้ามมาก่อนนี่บ้านนี้เขาเป็นบ้านเศรษฐ
ครับ
ี ในหมู่นี้แหละ
อืม
เขาเป็นสามชั้น
ครับ
เขาเป็นสามชั้น แต่ว่าลมมาเอาชั้นที่3ออกไป
อ๋อ
ก็เหลือ2ชั้น
อ๋อ
เขาขายก็หลายปีแล้วนะ10 ปีถึงแต่คงยังไม่ถึง20
ครับ
ปี
อืม
เขาซื้อ 700,000 เนี่ย
โห700,000นะ
700,000มีคนที่ สิงห์บุรีอ่างทองคนอ่างทองมาซื้อ
โอ้โห ครับ
แต่นี้ เขาเอา รถมาเป็นรถพ่วงมาเนาะ
อ่า
ทั้งรถพ่วงมาทั้ง เป็นรถพ่วงก็คนก็คงรู้เนาะ
อ่า
มันไม่เต็มรถ
ครับ
เขามาดูบ้านผมเขาดูดูพ่อ ขายให้ผมเถอะเขาเป็นกำนัน
อืม
คุณจะให้เท่าไหร่ล่ะ ผมให้พ่อ700,000เท่าเขานั่นแหละบอกเขาหลังใหญ่กว่าของเราแต่เขาไม้เราดีกว่าเขา
อ๋อ อ๋อ อ่า ไม้เราสม
เราไม่สั่งนั้น
ไม้เราสมบูรณ์กว่า
ไม้เราสมบูรณ์กว่า
อ่า
โอ้ยผมไม่ขายแล้วครับผมจะหาไหนได้แล้วผมอยู่อะไรผมจะไปเอาปูนแล้วเหรอมาอยู่ผมไม่เอาล็อกนะไม่ขายแล้วครับ
อืม อ่า ครับ อืม
เขา
คือ นะเขาให้ราคา700,000เอางี้แล้วกันคร่าว
ครับ แต่ก็10 กว่าปีแล้ว
ๆ10 กว่าปีแล้ว
ครับ
แต่ไม้สักในธรรมชาติจริงๆหรือว่าเราปลูกเนี่ยกี่ปีมันถึงจะควรที่เอามาทำและถือว่ามันแก่เต็มที่
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ยืน ตัวนี้ก็คือแฟนของสุภาวดีนี่เขาเป็นทหาร
อ่า
นี่พันเขามาจาก เพชรบูรณ์เขาคอ
อืมครับ
ทหารเขาคอเขามาให้ผมก็ปลูกไว้ตอนแรกมันมี3
อืม
ต้น ตอนนี้มันโค่นลงมาไปทับยุ้งข้าวผมต้องเสียเงินทำยุ้งข้าวให้เขาผมก็เลยตัดออกไปมาแปรรูปก็เหลือต้นเดียวเนี่ย
อ่า อืม อ่า
อายุ ตองอายุเท่าไหร่แล้วสุ
26
26
นั่นแหละ ก่อนตองที่จะคลอดต้องประมาณ27
อ๋อ
ปีอะไรประมาณนั้น
26 25 26 ปีขึ้นไป
ครับ
ถึงเรียกว่าเป็นไม้สักที่ได้คุณภาพเนื้อไม้ดีเอามาผ่าแผ่นแล้ว มาสร้างประกอบบ้านเรือนเนี่ยถึงจะว่า
เป็นไม้ที่เนื้อดีแล้ว
แข็งแรง และดีแล้ว
ครับ
ถ้าอายุน้อยกว่า25 ปีลงมาเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปวก
โตขึ้นครับพร้อมจะติดกระพี้
มอดแรงต่าง อืมครับผม นั้นก็รอให้แก่นมันสร้างสัก26 27 ปีขึ้นไป
ครับ
ถ้าได้30 ปีอัพยิ่งดี
สวยเลย
อ๋อนะฮะ โอ้นะครับ แต่มันเป็นอะไรที่แบบ พิเศษนะฮะบ้านไม้เนี่ยพ่อเนาะถ้าบ้านปูนมันยังไม่มีใครตื่นตะลึงเท่าไหร่หรอกแต่ผมไม่เห็นบ้านไม้พ่อเนี่ยผมโอ้โห ไม่ธรรมดา ใครจะมีบ้านไม้อย่างนี้ไม่ธรรมดานะ ต้องคนมีวิสัยทัศน์อย่างเดียวเลยแหละ
ครับ เขามาเห็นที่มาเห็นบ้านเขาบอกโอ้ไม่ใช่คนธรรมดาเป็นคนมีตังค์ ผมไม่มีเงินแล้วครับผมก็พอมีพอกินไปวันวันกันนั่นแหละ
<laughs> อ่า ครับ นี่นะฮะเห็นว่าไม่ต้องลงชะแลกเลยไม่ต้องลงสีเลยก็สวย
ครับ
ไม้ดิบๆนะแต่ว่าด้วยผ่านกาลเวลาและการใช้งานมันทำให้
ครับ
รู้เลยว่าเนี่ยคือไม้ผ่านมาแล้ว30-40 ปี อ๋อนะ โอ้สวยงามครับพ่อแจ๋วเลย จะได้ไอเดียใครปลูกไม้ให้ รักษาให้มันสร้างแก่นจนแน่นก่อนใครปลูก
สร้างแก่นให้แข็งแรงก่อน
อืมครับผม เข้าใจละ
ไม้ที่แก่นเยอะๆเนี่ยพวกนี้น้ำมันมันจะเยอะเนาะก็เหมือนคนอย่างเงี้ยมั้ง
อ๋อ ครับ ยิ่งเก๋าอะ
พวกน้ำมันที่จะหล่อเลี้ยงเนื้อเขานะมันจะมีเยอะ
อ่า ครับ อืม โอ้ได้ความรู้เยอะพ่อวันนี้ได้เห็นบ้านไม้ของพ่อแล้วยิ่ง ขายปลูกป่านี่ถือว่ามาถูกทางแล้ว โอเคเลยขอบคุณครับ